BigDestination ร่วมกับ IMAGEHOLIDAY จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดกิจกรรมที่น่าประทับใจในประเทศจีนครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังประตูสวรรค์นี่เป็นโชว์คุณผู้ชมครับชื่อโชว์ว่าโชว์นางพญาจิ้งจอกขาว
ถึงบอกว่าแหก เป็นอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
เขาขายบรรยากาศเราได้กลิ่นดินเราได้กลิ่นฝนเราได้กลิ่นหลายๆอย่างเรียกว่าสมบูรณ์แบบทีเดียว
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โชว์สุดอลังการ Fox Fairy Show ประเทศจีน Fox Fairy Show เปิดการแสดงครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 2009 เป็นโชว์กลางแจ้งสุดอลังการที่มีนักแสดงมากถึงประมาณ 500 คน และใช้พื้นที่จัดแสดงประมาณ 10,000 ตารางเมตร รับรองนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 3,000 คนต่อหนึ่งรอบ เป็นละครเวทีที่มีการผสมผสานระหว่างการแสดงและเอฟเฟกต์ตระการตา ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 1 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้โหนี่แค่ทางเข้า
เข้าไปไหนรู้เปล่า
เข้าไปพระราชวัง
ไม่ใช่เดินมาก็จะมาถึงนี่เรียกประตูสวรรค์
ครับ นี่ประตูสวรรค์คุณผู้ชมครับ
เพราะงั้นการที่จะทำความดีหรือความอะไรมันเหนื่อย่มากๆกว่าจะขึ้นมาสู่ประตูแห่งสวรรค์ได้
นี ไม่น่าผมนี่แหกเลย
ถูกถึงบอกว่าแหก
คุณผู้ชมครับด้านหลังประตูสวรรค์นี่เป็นโชว์คุณผู้ชมครับชื่อโชว์ว่าโชว์นางพญาจิ้งจอกขาวเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานเรื่องเล่าปรำปราพื้นบ้านเลยคุณผู้ชมครับเกิดจากศิลปินที่ประดิษฐ์ประดอยสร้างขึ้นมาศิลปินท่านนี้ชื่อว่าจางอี้หมูอ๋อคุณจางอี้หมูที่ทำให้เมืองจีนโด่งดังไปทั่วโลกโดยเฉพาะพิธีเปิดโอลิมปิกคุณผู้ชมฮะนี่คือหนึ่งผลงานของเขาที่เราจะมาดูกันคุณผู้ชมความยิ่งใหญ่ข้างในเนี่ยนอกจากโชว์พื้นบ้านแบบนี้ที่ทำแล้วนะฮะฉากด้านหลังเป็นภูเขาเป็นธรรมชาติทั้งหมดต้องใช้คำนี้ใช้นักแสดงประมาณ600ชีวิตนี่ยังไม่รวมคนที่
เป็นอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย อืม อื ม
backup ต่างๆนานาอีกนะรวมเป็นพันเขามีนักแสดงแล้วก็นักร้องประสานเสียงร้องถึง84ชีวิตนั่งข้างๆร้องสดๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงเจ๋งขนาดไหนแล้วเนื้อเรื่องมีดราม่ามีคึกคักตื่นเต้นขนาดไหนเชิญครับ
ใช่ใช่ เออ ตอนนี้ คนไม่มีแล้วเขาเข้าไปหมดแล้วครับ
เขาไปจองที่ไม่ผมจองที่ไว้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว
เราไปไม่มีที่นั่งแล้วครับ
นี่ <laughs> เชิญคุณผู้ชมเชิญครับ
ต้องยืนดูแล้วไปฮะไปฮะ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้การแสดงก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และแน่นอนว่าเราก็ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศบางส่วน กลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกด้วยสำหรับการแสดงจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการแสดงเพียงบางส่วนเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าการได้มาชมด้วยตาตัวเอง คุณผู้ชมจะรู้สึกประทับใจ จนไม่อยากให้การแสดงนี้จบลงเลยล่ะครับ
สุดยอด
แล้วความรู้สึกก็บอกเรื่องราวนะผมพอเข้าใจ
จบแบบ happy ending มากคุณผู้ชมโอ้โหโชว์นี้เรียกว่าต้องเรียนอย่างนี้ฮะเข้าไปนี่เราได้รับการอนุญาตแบบพิเศษนะเข้าไปถ่ายทำเก็บภาพออกมาฝากคุณผู้ชมได้หมดเลยนะครับ
หมดเลยได้หมดเลย ที่จริงเขาไม่อนุญาตเลยนะ
ครับจริงๆเขาไม่อนุญาตให้เอาขาตั้งพวกนี้เข้าไปไม่ได้นะครับพี่ๆตากล้องเอาเข้าไปเก็บได้เรียบร้อยแต่ว่าโชว์นี้เขาใจดีนะคนที่เข้าไปดูปกติบางโชว์เนี่ยเขาเก็บโทรศัพท์มือถือไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรเลยที่นี่สบายๆคุณผู้ชมเข้ามาถ่ายวิดีโอได้หมดเลยเพราะว่า
ไม่มีใครถ่าย ไม่สามารถ
เขาขายบรรยากาศ เราได้กลิ่นดิน เราได้กลิ่นฝน เราได้กลิ่นหลาย ๆ อย่างพัดมาจากทิวเขานี่คือรูปแบบการโชว์ของจีนที่นี่เรียกว่าสมบูรณ์แบบทีเดียวประทับใจไหมฮะ
ประทับใจมาก
ครับสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมเราสองคนนะฮะวันนี้ผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา VIP ของผมคุณนิรุตติ์ศิริจรรยาเที่ยวเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ